มาก น้องไมค์ ม.3 ตั้งใจมาก คนที่พระอาจารย์หยิบป้ายชื่อขึ้นมา น้องฟ้าเป็นผู้หญิงตั้งใจขึ้นแล้ว ตั้งแต่นั่งดูมาเนี่ยนะ และอีกหลายคนนะ ที่ไม่ได้เอ่ยชื่อ ชื่นชมพวกเรา ลูกศิษย์ที่รักทั้งหลายลูก หลับตาลง ขอ5 นาที นึกถึงคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตเรา ไม่รู้เพื่อน พี่ ปู่ ตา ย่า ยาย หรือคุณพ่อคุณแม่ ไม่รู้ว่า ท่านนอนหลับหรือยัง แต่ก็น่าจะเป็นห่วงเรานะ ลูกชายอยู่ม.6 แล้ว อยู่ม.5 แล้ว ก็ยังเป็นห่วงอยู่ดี แม้ว่าจะโตแล้ว เป็นนายแล้ว เป็นนางสาวแล้ว แต่ก็ยังเป็นลูกในสายตาอยู่ดี บางทีก็มีแอบเสียใจบ้าง รู้ว่าลูกไปสูบบุหรี่ รู้ว่าลูกไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ บางคนก็ทำให้พ่อมีน้ำตาหลายครั้งแล้ว ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะมีน้ำตา หากไม่ใช่คนที่เขารัก ทำให้เขาต้องมีน้ำตา ลูกศิษย์ที่รักทั้งหลายครับ หนูลองหลับตานึกดูหน่อยว่า กี่ครั้งแล้ว ที่ผู้หญิงที่ชื่อว่าแม่ คุณพ่อเราเสียน้ำตาเสียใจ เหมือนเราเอามีดแหลมๆไปทิ่มแทงหัวใจของผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้ชายคนหนึ่งที่รักเรามาก ลูกคนใดกระทำกรรมแก่แม่สุดเลวแท้ชั่วช้า ลูกไม่ดีทำแม่ช้ำน้ำตาริน หนูรู้ไหมครับว่า พ่อแม่รักเรามาก แต่เราไม่ค่อยได้สนใจ ไม่ค่อยได้สนใจ ไม่ได้ใส่ใจ วันหนึ่งเขาก็จะไม่อยู่กับเรา ไม่อยู่กับเรา ประนมมือขึ้นมา หลับตาตัวตรง 4 นาที ไม่ต้องสนใจใคร น้ำทะเลที่ว่าเยอะ ยังไม่สู้กับน้ำใจของแม่ ของยาย ของพ่อที่มีต่อลูก แต่อีกทางหนึ่ง ถ้าน้ำตาของพ่อของแม่ ไหลออกมาแล้วมันเค็มมาก เวลาไปทำงานนี่ หยาดเหงื่อมันเค็มมาก เพื่อที่จะได้เงิน100มา ได้เงิน500มา เอามาเป็นค่าอาหารให้ลูก บางทีก็ต้องร้องไห้ กินข้าวก็ไม่อิ่ม ไม่กล้าซื้อของที่ตัวเองชอบ เพราะลูกเราต้องได้เงินไปโรงเรียน ลูกศิษย์ที่รักทั้งหลายครับ เรากินเลือดที่เป็นน้ำนม เลือด7หยดเป็นน้ำนมได้แค่1หยด เรารู้ไหมว่า ผู้หญิงคนหนึ่งต้องรักษาสุขภาพขนาดไหน เพื่อให้ตัวเองมีน้ำนมให้ลูกได้ดื่มกิน เติบโตขึ้นมาเป็นผู้เป็นคน วันหนึ่งหนูจะเข้าใจนะ วันหนึ่งหนูมีลูก วันหนึ่งหนูมีลูกชายมีลูกสาว หนูจะเข้าใจว่าการเป็นพ่อเป็นแม่มันเหนื่อยมาก พระองค์แรกผู้แสนดีให้ชีวิต ครูคนแรกผู้ประสิทธิ์การศึกษา หมอคนแรกที่ถือช้อนคอยป้อนยา รวมคุณค่านี้ได้แก่พ่อแม่ของเรา ถือเทียนลงมา ประคองไว้ ประนมมือ หลับตาตัวตรง อีก3นาทีสุดท้าย ชื่นชมนะ พวกเราตั้งใจมาก
แบบนี้สิครับ ถูกต้อง
วันหนึ่ง ต้นโพต้นใหญ่ ต้นไม้ต้นใหญ่ก็จะล้มลงลูก ก็จะล้มลง เหมือนเพลงเพลงนี้แหละ ก็จะล้มลง ตอนนี้กิ่งก้านใบร่วงไปแล้ว สังขารร่างกายสุขภาพเริ่มไม่ดีแล้ว ลูกบางคนก็เอามีดไปกรีดต้นไม้ ด้วยคำพูดแรงๆ เอาอะไรไปทุบตีต้นไม้ ให้กระทบกระเทือนทางด้านจิตใจ
แม่คงเจ็บช้ำหรือ
แต่เขาก็ยังทนอยู่ได้ครับ เพื่อลูกลูกนะ เพื่อลูก
อย่าทิ้ง
ถ้าเขานั่งอยู่ตรงนี้หนูรู้ไหมสิ่งที่เขาจะทำคืออะไร เขาจะกอดลูกชายลูกสาวของเขา
มองหา
แม้ว่าเขาจะไม่อยู่ตรงนี้ก็ตาม บางคนเนี่ยเกิดมาไม่เคยเห็นหน้าคุณพ่อคุณแม่เลย
อย่าคิด
บางครอบครัวอาจจะมีครอบครัวใหม่
ชรา
ไม่ใช่เขาไม่รักเราหรอก
ท่านเลี้ยงเรามาช่วย
เหมือนเราคบกับเพื่อนแหละวันหนึ่ง
เลือดได้
มันไม่ใช่ ก็ต้องเดินจากไป ถามว่าเขารักไหม เขาก็รักเหมือนเดิม
มีค่านับ
ลูกศิษย์ที่รักทั้งหลายครับ
ผู้คน
ค่ำคืนนี้อยากได้ยินคำพูดสองคำ หนึ่งคำว่าขอโทษ
ว่าแม่นั้น เห็นมีแค่
อยากขอโทษอะไรคุณพ่อคุณแม่
ผู้คน
อยากขอโทษอะไรคนที่เลี้ยงดูเรา
มาไกล
สอง อยากขอบคุณอะไร
แม่นั้น เห็นมีแค่คนเดียว
นั่งพับเพียบ ไม่มีเสียง 2 นาทีสุดท้าย อาจารย์ก็นับครับ ขออนุญาตนั่งพับเพียบครับ 2 นาทีสุดท้ายนะ ประนมมือ ขออนุญาตลูกชายลูกสาวก้มลง ก้มลงค้างไว้ที่พื้น นึกถึงสิ่งที่ตัวเองเคยทำไม่ดี ก้มไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อยากขอโทษอะไรคุณพ่อคุณแม่ อยากขอโทษอะไรคนที่เลี้ยงดูเรา
ถ้าฉันคิดได้
เงยหน้าขึ้นมา พนมมือ หลับตาลง 1 นาทีสุดท้าย หลับตาหลังตรง วางเทียนให้บนหัว ยกมือซ้ายขึ้นมา กอดที่ไหล่ข้างขวา มือขวากอดที่ไหล่ข้างซ้ายไว้1 นาทีครึ่งสุดท้ายครับ หลับตาตัวตรง ดวงเทียนที่อยู่บนหัวเรา ก็เหมือนชีวิตของคุณพ่อคุณแม่ลงนะ เหมือนคนที่เลี้ยงดูเรา วันหนึ่งมันก็ดับลง เราจะหัวเราะ เราจะทำร้าย สุดท้ายมันก็จะดับเร็วไหม้ที่สุดลงนะ เหมือนเทียนแหละครับ หากลูกกระทำกรรมที่ไม่ดี ทำตัวไม่ดี สุดท้ายแล้ว เทียนที่จุดอยู่มันก็ไหม้เร็วดับเร็ว ลูกศิษย์ที่รักทั้งหลายลูก คนที่สำคัญในชีวิตเรามีไม่กี่คน เพื่อน พี่ คนรัก หนูจงจำไว้ว่า วันนี้มีเพื่อน วันนี้มีแฟน เพื่อนไม่ถูกใจเรา เขาเปลี่ยนใหม่ แฟนเจอคนที่สวยคนที่หล่อกว่าหน้าตาดีกว่า เขาก็ทิ้งเราได้ตลอดเวลา แต่จงจำไว้ว่าคุณพ่อคุณแม่ แม่หนูจะทำตัวแย่ขนาดไหนก็ตาม เขาก็ยังอยู่ ขึ้นตัวตรงๆครับ หลับตา 30 วิสุดท้าย กอดไหล่ไว้ ครั้งหนึ่งที่เราเคยกอดคุณพ่อคุณแม่ ครั้งหนึ่งคุณพ่อคุณแม่เคยกอดเรา เท้าหนูนี่แหละ เคยเอามาดม เคยเอามาวางไว้บนหัวตัวเอง ไม่เคยรังเกียจเลย ตอนเด็กๆ หนูจะอุจจาระขี้เยี่ยวลดตัวขนาดไหนเหม็นเปลี่ยนผ้าอ้อมขนาดไหน เขาก็ทำ เขาไม่เคยรังเกียจเลยลูก เขาไม่เคยรังเกียจเลย 1 นาที หลับตา คนที่เขาไม่ได้คิดถึงแม่ก็เป็นเรื่องของเขาลูกนะ เขาอาจจะเกิดมาข้างถนนข้างหนทางก็ไม่รู้ ก็อย่าไปสนใจเขาเลย อาจจะเป็นก้อนเนื้อเน่าๆก็ได้ ที่ก่อแม่มา วันหนึ่งเขาโตขึ้นมาเขาจะเข้าใจเองว่า มีคนคนหนึ่งนอนอยู่ในท้อง พระอาจารย์ดูคลิปหนึ่งนะ เขามาออกรายการ ถีบท้องแม่ แม่เจ็บมาก แต่ก็ยังรู้สึกดีที่ ลูกยังดิ้นอยู่ ลูกเกิดมาสมบูรณ์ หนูรู้ไหมลูก ถ้าเกิดมาแล้วไม่มีเสียง โอกาสที่จะเป็นใบ้สูงมาก ปากที่หนูเคยเถียงเขาเนี่ย เขาป้อนข้าวเราเช็ดปากให้เราไม่รู้กี่ร้อยกี่พันคำ หนูอย่าไปเถียงเขาเลย แค่หนูทำตัวแย่ๆ เขาก็รู้สึกเจ็บปวด ร้องไห้เสียใจทรมานอยู่แล้ว ประนมมือขึ้น